สวัสดีครับ มีเรื่องมาเล่าทุกวันอาทิตย์ สองทุ่ม วันนี้มาคุยด้วยกัน สอง เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเปิดตัวเลนส์ Canon หนึ่งร้อย สามร้อย เอฟ สองจุดแปด แอล เลนส์เทเลโฟโต้ซูมรูรับแสงคงที่ และเรื่องที่สอง เปิดตัวเลนส์ Nikon Z DX สิบสอง ยี่สิบแปด เอฟ สามจุดห้า ห้าจุดหก PZ VR ข่าวแรกเป็นตัวเลนส์ Canon หนึ่งร้อย สามร้อย เอฟ สองจุดแปด แอล ไอ เอส ยู เอส เอ เป็นเลนส์ L นะฮะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับ Canon อาร์ เอฟ หนึ่งร้อย สามร้อย เอฟ สองจุดแปด แอล ไอ เอส ยู เอส เอ็ม นะครับ เลนส์เทเลโฟโต้ซูม รูรับแสงกว้าง ขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบาสำหรับกล้อง Full Frame โดยเฉพาะ อาร์ เอฟ Mount นะครับ สามารถใช้งานร่วมกับ อาร์ เอฟ Extender นะครับ หนึ่งจุดสี่ เอ็กซ์ และก็ สอง เอ็กซ์ เพิ่มทางยาวโฟกัสนะครับ ได้ถึง หกร้อย มิล เลนส์เทเลโฟโต้ Canon อาร์ เอฟ หนึ่งร้อย สามร้อย เอฟ สองจุดแปด แอล เนี่ยออกแบบให้มีรูรับแสงคงที่นะครับ ช่วงกว้างสุดที่ เอฟ สองจุดแปด ก็คือหมายว่าพูดง่ายๆ ก็คือเป็นเลนส์ไม่ไหลนะครับ คือเป็น F คงที่อยู่ที่ เอฟ สองจุดแปด เป็นเลนส์เกรดโปรของทางค่าย Canon นะครับ เป็นเลนส์ตระกูล L ก็เลนส์ให้ประสิทธิภาพแสงน้อยที่โดดเด่นโบเก้ที่สวยงามนะครับ ทำให้สมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพบุคคล ถ่ายภาพสัตว์ป่า ภาพแอคชั่นนะครับ ได้อย่างง่ายดาย มอเตอร์ Nano ยู เอส เอ็ม นะครับ ที่เงียบเป็นพิเศษนะครับ ช่วยให้มั่นใจได้ว่าประสิทธิภาพการโฟกัสอัตโนมัติเนี่ยรวดเร็วและก็แม่นยำ สร้างมาตรฐานใหม่ในด้านประสิทธิภาพความอเนกประสงค์ ช่วยให้ช่างภาพมีเครื่องมือที่จำเป็นในการก้าวข้ามขีดจำกัดจับภาพที่สวยงามและน่าทึ่งนะมันเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับใครก็ตามที่จริงจังกับการถ่ายภาพอย่างที่บอกนะครับ เลนส์มันเป็นเลนส์ซูมเทเลก็ด้วยคุณภาพอย่างเงี้ยก็ต้องสำหรับคนที่จริงจังนะครับ เพราะว่าด้วยราคาที่มันสูงถึง สองสาม แสนด้วยกัน ทางยาวโฟกัสเลนนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย มิลนะครับ เลนส์เทเลโฟโต้ Canon อาร์ เอฟ หนึ่งร้อย สามร้อย เอฟ สองจุดแปด แอล นะครับมอบความสามารถรอบด้านที่โดดเด่นสำหรับถ่ายภาพวัตถุที่หลากหลายนะครับ ตั้งแต่ภาพบุคคลระยะใกล้เลย ไปจนถึงสัตว์ป่าในระยะไกลและก็ภาพกีฬา ก็คือพูดง่ายๆนะครับ ถ่ายได้ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นถ่ายภาพบุคคล สัตว์ป่า งานกีฬาต่างๆ พร้อมการซีลสภาพอากาศเพื่อป้องกันฝุ่นและก็ความชื้นก็แน่นอนอยู่แล้วสำหรับเลนในระดับนี้นะครับ เรื่องการชีตสภาพอากาศ เช่นว่าถ้าคุณนำไปใช้ในสภาพฝนที่ตกปล่อยๆ ทำให้ช่างภาพสามารถถ่ายภาพได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพแวดล้อมนะครับ ก็เสริมนิดนึงก็คือในสภาพที่อาจจะมีฝุ่นหน่อยนึง หรือไม่ก็อาจจะเป็นฝนที่ลงเม็ดลงอะไรนะครับ แต่ว่าลงหนักนี่ต้องมาดูอีกทีก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกัน เลนส์เทเลโฟโต้ อาร์ เอฟ หนึ่งร้อย สามร้อย นะครับ เอฟ สองจุดแปด แอล เนี่ยเข้ากันได้กับเมาส์ ไอ เอฟ นะครับ Full Frame Mirrorless พูดง่ายก็คือเป็นเลนส์ อาร์ เอฟ แบบเลนส์ Full Frame พวกตระกูล R ต่างๆ เลนส์ยังมีวงแหวนควบคุมที่ปรับแต่งได้นะครับ ช่วยให้ช่างภาพปรับการตั้งค่าต่างๆได้อย่างรวดเร็วและเป็นธรรมชาตินะครับ เช่นการควบคุมรูรับแสง การชดเชยแสงขณะถ่ายภาพ คุณสมบัติเด่นของเลนส์เทเลโฟโต้ Canon อาร์ เอฟ หนึ่งร้อย สามร้อย เอฟ สองจุดแปด แอล และ หนึ่ง ก็คือจะมีรูรับแสงที่สว่างและก็คงที่ที่ เอฟ สองจุดแปด พูดง่ายๆก็ว่าคือเป็นเลนส์ที่ไม่ไหลนะครับ เพื่อคุณภาพของภาพที่ยอดเยี่ยมในสภาพที่แสงน้อยนะครับ พอ F เนี่ยมันเป็น สองจุดแปด แล้วไม่ไหลนะครับ ในช่วงที่เราซูมเราอะไรต่างๆเนี่ยในสภาพแสงน้อยก็สามารถที่จะใช้ speed shutter ที่มันสูงนะครับบวกกับอยู่ในค่าตั้ง สอง มอเตอร์ Nano ยู เอส เอ็ม นะครับ ความเร็วสูงและเงียบเป็นพิเศษ เพื่อประสิทธิภาพการโฟกัสอัตโนมัติที่รวดเร็วและก็แม่นยำ สาม ช่วงทางยาวโฟกัสนะครับอเนกประสงค์ก็คืออยู่ที่ใน หนึ่งร้อยถึงสามร้อย นะครับสำหรับการถ่ายวัตถุที่หลากหลาย เหมือนอย่างที่พูดเมื่อกี้นะครับ ก็สามารถที่จะนำไปถ่ายภาพบุคคลได้ หรือนำไปถ่ายภาพที่เป็นพวกสัตว์ป่าต่างๆ หรือนกที่อยู่ในระยะไกลๆนะครับนะครับ หรือไม่ก็สามารถที่เอาไปทำเพื่องานกีฬาอย่างเช่นในสนามฟุตบอลอะไรพวกนั้นนะครับ สี่ การซีดที่ทนทานต่อสภาพแวดล้อมเพื่อป้องกันฝุ่นและก็ความชื้นนะครับ นี่ก็คือการซีลมาอย่างดี ห้า นะครับ ใช้งานกับเมาส์พวก อาร์ เอฟ Mirrorless แบบ Full Frame นะครับ หก ก็คือมีวงแหวนควบคุมนะครับที่ปรับแต่งได้นะครับ การปรับแต่งที่รวดเร็วและเป็นธรรมชาตินะครับ อย่างที่บอกตอนต้นก็คือจะมีการปรับแต่งการรูรับแสงหรือการชดเชยแสงขณะถ่ายภาพก็รวดเร็วด้วยและก็เป็นธรรมชาติ มาดูเรื่องสเปคของ อาร์ เอฟ หนึ่งร้อย สามร้อย เอฟ สองจุดแปด แอล ไอ เอส ยู เอส เอ็ม แล้วกัน สเปคนะครับ หนึ่ง ก็คือมีระบบ auto focus นะครับ Duo Nano ยู เอส เอ็ม เอ เอฟ System กันสั่นที่เลนชดเชยความเร็วชัตเตอร์ได้ถึง ห้าจุดห้า stop สูงสุด หก stop เมื่อใช้งานร่วมกับกันสั่นใน body นะครับ มีฟังก์ชันโฟกัส Preset Selector ที่ประกอบที่กระบอกเลน โครงสร้างชั้นชิ้นเลนมีด้วยกัน ยี่สิบสาม ชิ้น แล้วก็จัดเป็นแบบ สิบแปด กลุ่มนะครับ มีชิ้นเลนพิเศษต่างๆ ชิ้นเลนเคลือบผิว เอส เอส ซี หรืออะไรต่างๆ ห้า ก็คือมีรูรับแสง รูรับแสงกว้างสุดเนี่ยอยู่ที่ เอฟ สองจุดแปด นะครับ แล้วก็แคบสุดได้ถึง เอฟ ยี่สิบสอง F ไม่ไหล หก ก็คือมี Water Sheet นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่ามีระบบป้องกันกระบอกที่กระบอกเลนนะครับ ก็คือป้องกันฝุ่นละอองต่างๆ เจ็ด ก็คือระยะโฟกัสใกล้สุด หนึ่งจุดแปด เมตร หนึ่งร้อยแปดสิบ เซน แปด มีอัตราขยายสูงสุดได้ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก x ฟิลเตอร์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง มิลด้วยกันนะครับ เลนส์ตัวนี้มีน้ำหนัก สองพันห้าร้อยเก้าสิบ กรัม มาดูเรื่องราคาของ Canon อาร์ เอฟ หนึ่งร้อย สามร้อย เอฟ สองจุดแปด แอล นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณนะครับ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ เราแปลงเป็นเงินบาทไทยนะครับ อยู่ในอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ สามสิบสี่ บาท ประมาณอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาท เป็นเลนที่เหมาะสมที่ใครสนใจในเลนช่วงนี้ก็สามารถที่จะไปซื้อได้ pre-order ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานะครับ ตามร้านค้าปลีกของ Canon หรือที่ได้รับอนุญาตของทางค่าย Canon หรือในเว็บไซต์ของ Canon แล้วก็พร้อมที่จะวางจำหน่ายเนี่ยปลายเดือนพฤษภาคม คาดว่าเลนเนี่ยจะจัดส่งได้ประมาณเดือนสิงหานะครับของปีนี้ ข่าวที่สองเป็นเลน Nikon Z DX สิบสอง ยี่สิบแปด มิล F สามจุดห้า ห้าจุดหก PZ VR เลนส์ซูมมุมกว้างพิเศษมาพร้อม Power Zoom เป็นครั้งแรกในเลนส์ Nikon Z เหมาะสำหรับอย่างยิ่งสำหรับการถ่ายเซลฟี่และ Vlog มาดูคุณสมบัติหลักของเลนส์ Z Nikon Z DX สิบสอง ยี่สิบแปด F สามจุดห้า ห้าจุดหก PZ VR เลนส์นะครับรองรับเซ็นเซอร์ เอ พี เอส ซี แบบ ดี เอ็กซ์ นะครับรูรับแสงเนี่ยรูรับแสงอย่างที่บอกนะครับก็คือ F สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก ตากล้องเรียกกันก็คือเป็นเลนส์แบบ F ไหลนะครับคุณสมบัติข้อที่สองเนี่ยก็คือหมายความว่าเลนส์ตัวนี้ถ้าเทียบกับเลนส์ที่เป็น Full Frame จะได้ที่ประมาณ สิบแปด สามสิบสอง ซึ่งช่วง wide ที่ สิบแปด นะครับก็เป็นช่วงที่ผมว่าเออก็ไม่แน่ใจว่าเลนส์ตัวนี้มี distortion หรือเปล่าอะไรนะครับ เดี๋ยวถ้ามีภาพอะไรเราอาจจะมาอัปเดตให้ ข้อที่สามนะครับโฟกัสใกล้สุดของเลนส์ตัวนี้นะครับจะมีโฟกัสใกล้สุดอยู่ที่ สิบเก้า เซนด้วยกันนะครับแล้วก็มีกำลังขยายสูงสุด ศูนย์จุดสองหนึ่งเอ็กซ์ ตลอดช่วงซูม สี่ นี่คือเลนส์ Nikon Z ตัวแรกนี่นะครับมีมาพร้อมกับ Power Zoom เพื่อการซูมที่ราบลื่นตั้งความเร็วซูมนะครับได้ถึง สิบเอ็ด ระดับด้วยกันอยู่ในกล้องของบางบางตัวครับแต่ว่าผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่อไปกล้องเก่าๆหรือไม่กล้องรุ่นใหม่ก็น่าจะมีอัปเดตเฟิร์มแวร์ใช้กับตัวตัวนี้แล้วเท่าที่ทราบคือก็จะมีอยู่ตัว Z สามสิบ หรือ Z เอฟ ซี อะไรต่างๆห้าเนี่ยการใช้การซูมภายในนะครับที่ไม่เปลี่ยนความยาวเมื่อทำการซูมทำให้ง่ายต่อการรักษาสมดุลขณะถ่ายภาพและปลอดภัยในการพกพาอธิบายง่ายๆก็คือเลนที่จะไม่ยื่นออกมาพูดง่ายๆว่าหน้าเลนเนี่ยจะไม่ยื่นออกมาทำให้ง่ายในการที่จะรักษาสมดุลเวลาที่เราเอาไปใส่ใน gimbal หรือไม้ไม้กันสั่นอะไรต่างๆปัญหาของการที่เลนเลนมันสั่นคลอนเวลาที่ถ้าถ้าใครเคยใช้เลนเลนแบบที่มีซูมข้างหน้าเนี่ยครับมันอาจจะมีพอเวลาใช้เรื่อยๆจะมีซูมมันไหลนะครับอะไรประมาณนี้เลนส์ตัวนี้จะมี วี อาร์ นะครับเลนส์ตัวนี้มองมี วี อาร์ เนี่ยป้องกันภาพสั่นไหวได้ถึง สี่จุดห้า stop ด้วยกันครับเลนส์ตัวนี้สามารถกำหนดฟังก์ชันต่างๆเช่นค่ารูรับแสงและการชดเชยแสงให้กับวงแหวนควบคุมได้นะครับเลนส์ตัวนี้นะครับออกแบบโดยคำนึงถึงการถ่ายวิดีโอเป็นหลักเช่นการลดระยะโฟกัสและการเปิดแสงที่เสถียรก็คือหมายว่าเลนส์ตัวนี้อย่างที่บอกเขาเอามาเพื่อที่จะเอามาทำเป็น vlog หรือเซลฟี่นะครับออกแบบให้มีกันฝุ่นกันหยดน้ำน่าจะเป็นมาตรฐานทั่วไปเลนส์ตัวนี้มีน้ำหนัก สองร้อยห้ากรัมเลนส์นี้มาพร้อมกับ power zoom จึงเป็นประโยชน์กับถ่ายภาพวิดีโอเช่นพวก vlog ความยาวไม่เปลี่ยนเมื่อทำการซูมเหมือนอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับเวลาที่เราชน vlog แล้วก็ใส่ไม้กันสั่นเนี่ยครับเลนส์ด้วยเลนส์มันไม่ซูมเวลาที่เราใช้พวก gimbal มันก็จะมันไม่เสียเสียสมดุลนะครับที่จะต้องเปลี่ยนอะไรประกาศมันก็จะง่ายขึ้นคุณสมบัติอื่นๆก็คือเลนส์ Nikon Z DX สิบสอง ยี่สิบแปด F สามจุดห้า ห้าจุดหก PZ VR นี่ครับคือเลนส์ซูมมุมกว้างพิเศษนะครับที่ควบคุมทางยาวโฟกัสตั้งแต่ สิบสอง มิลถึง ยี่สิบแปด มิลด้วยระยะ สิบสอง มิลนะครับซึ่งเป็นมุมกว้างที่สุดของเลนส์มุมรับภาพได้หลากหลาย จึงสามารถเพลิดเพลินกับการถ่ายเซลฟี่กับคนหลายคนนะแล้วก็ทิวทัศน์นอกจากนี้คุณสามารถถ่ายภาพวิวทิวทัศน์ที่เน้นมุมมองที่ไม่เหมือนใคร มุมกว้างพิเศษ หรือเป็น bokeh ที่สวยงาม เพื่อทำให้ตัวแบบดูโดดเด่นได้ต่ำสุดนะครับ อย่างที่บอกก็คืออยู่ที่ สิบเก้า เซนสามารถเอาไปใช้หลากหลายเนี่ยและกำลังการขยายเนี่ยภาพเนี่ยสูงสุดถึง ศูนย์จุดสองหนึ่ง เอ็กซ์ ด้วยกันนะครับ ตลอดช่วงซูมทั้งหมด เลนส์ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นเลนส์ Nikon Z ตัวแรกที่มาพร้อม Power Zoom นะครับซึ่งใช้ไดเชิงเส้นนะครับสำหรับวงแหวนซูม ให้การซูมที่ราบลื่นนะฮะและก็เป็นธรรมชาติเมื่อถ่ายวิดีโอเช่น Vlog รองรับการซูมด้วยใช้ปุ่มบนตัวกล้องนะครับหรือรีโมทคอนโทรลและตั้งค่าความเร็วในการซูมได้ถึง สิบเอ็ด ระดับคุณสามารถถ่ายภาพยนตร์ที่สะดวกสบายด้วยน้ำหนักเบาที่มีน้ำหนักแค่ สองร้อยห้ากรัมเท่านั้นนะครับจึงง่ายต่อการเก็บในกระเป๋าพร้อมกับการใช้กล้องที่ mirrorless เบาๆอะไรเงี้ยหมายเหตุนิดหนึ่งนะครับเลนส์ตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกนะครับก็คือถ้าเทียบกับเลนส์แบบ full frame เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด สี่สิบสอง ตัวนี้อย่างที่พูดถึงเรื่องการซูมได้ที่ สิบเอ็ด ระดับเนี่ยก็จะเฉพาะพวกเป็นเป็นเซตสามสิบ แล้วก็เซต เอฟ ซี เท่านั้นนะครับที่รองรับการซูมโดยใช้ปุ่มบนตัวกล้องหรือรีโมทคอนโทรลนะครับมาดูเรื่องราคานะครับตัว Nikon Z DX สิบสอง ยี่สิบแปด F สามจุดห้า ห้าจุดหก PZ VR นะครับกำหนดวางจำหน่ายนะครับวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม ราคาเปิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ถ้าตีเป็นเงินไทยอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ สามสิบสี่ บาทนะครับก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท ก็ถือว่าราคาไม่แพงมากนะครับก็สามารถที่จะเอาไปหรือใช้งานแทนกับเลนส์ kit สรุปว่านะครับตัว Nikon นี้ก็เหมาะกับที่จะเอาไปใช้เป็น Vlog หรือเซลฟี่นะครับด้วยเลนส์ที่กว้างถึง สิบแปด มิลนะครับถึง สี่สิบสอง ก็เกือบถึง normal เลยนะครับก็คือก็ก็สามารถที่จะใช้เอาไปใช้หลากหลายนะครับถ่ายพวกทิวทัศน์พวกเซลฟี่หรือเอาเป็น Vlog สรุปนะครับวันนี้เราก็จะมีข่าวด้วยกัน สอง เรื่องนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปิดตัวเลนส์ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับตัวแรกก็คือ Canon หนึ่งร้อย สามร้อย เอฟ สองจุดแปด แอล นะครับให้ Pre-order ตั้งแต่ ยี่สิบ เมษายนนะครับแล้วก็คาดว่าจะวางจำหน่ายในประมาณเดือนพฤษภาคม จะส่งได้เกินเดือนสิงหาคมนะครับตัวที่ สอง ก็คือเลนส์ Nikon Z DX สิบสอง ยี่สิบแปด นะครับ F F สามจุดห้า ห้าจุดหก PZ VR อาจจะไม่เหมือนตัวแรกนะครับเป็นเลนส์ที่ F ไหลก็คือเอาไปใช้ Vlog หรือเอาไปใช้พวกเซลฟี่ถ่ายวิวทิวทัศน์อะไรพวกนี้ได้สะดวกสำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับแล้วก็ราคาไม่ไม่แพงนะครับและพบกันใหม่กับรายการมีเรื่องมาเล่าทุกวันอาทิตย์ สองทุ่มนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องช้าง อิมเมท Channel ด้วยนะครับส่วนนี้ต้องขอลัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับไปแล้วครับขอบคุณครับ